คนจะมีความรักก็เลยหน้าตาน่ารักแบบนี้นี่เอง <laughs> Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาความรักของคุณน่าจะดีเพราะว่าคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ยังไงล่ะโอ้นะ ทำนายทายรักกับแม่หมออั้มธรรมะธาโรวันนี้มาดูดวงความรักดวงเสน่ห์ของคุณในวันที่ 7 กรกฎาคม 2518 กันมาดูกันว่าวันนี้นะดวงชะตาความรักดวงชะตาเสน่ห์ของคุณจะเป็นเช่นไรสับสดๆดูพลังงานกันหากคุณคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันหากคุณคิดว่าใช่เลื่อนผ่านได้เลยขอดูพลังงานหน่อยว่าวันนี้เสน่ห์ของคุณนะดวงความรักของคุณจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะอู้ตายแล้ว วันนี้ใจฟู นะ วันนี้ความรักต้องบอกเลยว่าหัวใจเป็นสีชมพูนะจ๊ะเอ้ยนะ ใครโสดอยู่เตรียมตัวให้ดีวันนี้น่าจะมีคนทัก inbox มาจีบนะ ทัก DM มาหาว้าย ใครที่สถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยว่าวันนี้เขาคอลมาหาคุณแน่นอน วันนี้จะมีคนทักหาวันนี้จะมีคนคอหาวันนี้จะมีคนโทรหาวันนี้จะมีคนมาบอกว่า คิดถึงจังเลยอ่ะเอ้ยเดี๋ยว ถ้าสถานะไม่ชัดเจนหรือคนไกลแฟนอยู่ไกลนะหรืออาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งมีงอนกันวันนี้น่าจะได้คืนดีกันเขาจะทักมาหาเขาจะโทรมาหาเขาจะคอลมาหานะคะหรือยิ่งอยู่ไกลกันความคิดถึงจะแบบผูกพันเหลือเกินในวันนี้หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าความคิดถึงจะหนักหน่วงมากเลยวันนี้นะ ขอดูอีกสักหนึ่งใบว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีกนะจ๊ะโอ๊ยตายแล้ว วันนี้มีคนทักหามีคนโทรหามีคนมาบอกว่าคิดถึงแน่นอน นะ วันนี้มีคนชมมีคนอวยมีคนบอกว่าหล่อว่าสวยแน่นอน นะ วันนี้จะมีคนเม้นมาบอกว่าคุณเป็นคนที่น่ารักแน่นอนโอ้นะ วันนี้อาจจะมีคนชวนไปกินข้าวหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าอาจจะทักมาคุยทักมาสื่อสารมาบอกอยากจะชวนไปกินข้าวอยากจะชวนไปเดทอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้ เพราะฉะนั้นวันนี้วันดีจะมีข่าวดีในเรื่องของความรักเอ้ยนะ เสน่ห์ดึงดูดใจทำให้หัวใจหวั่นไหวเหลือเกินว้าวนะ หากชอบใครอยู่ก็เป็นไปได้เหลือเกินว่าวันนี้อาจจะมีโอกาสที่จะได้คุยกันนะจ๊ะเอ้ย อาจจะมีเรื่องให้ได้คุยกันนะจ๊ะเอ้ย เพราะฉะนั้นวันนี้เตรียมตัวให้ดีหัวใจเป็นสีชมพูแน่นอนว้าว เตรียมใจฟูได้เหรอนะ ใครแล้วงายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ